สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะฮะ วันนี้เราจะพาไปทำ quest กันใน map ใหม่ map โซนหิมะ Dragon Spire นะฮะ นั่นก็คือ quest ที่รับหอก 4 ดาวฟรีนั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะ ขอให้ทุกคนไปเปิด map ให้ครบก่อน เพราะว่าเราจะได้สามารถ mark จุด เก็บเขี้ยวกันได้ เพราะว่า quest เนี้ยต้องบอกก่อนว่า quest เนี้ยมีให้รับทั้งหมด 4 จุด นั่นก็คือจุดแรกจุดนี้นะ จุดที่ 2 จุดที่ 3 ตรงที่เป็นโครงกระดูกเยอะๆ แล้วก็จุดที่ 4 ตรง warp ตรงนี้นะ พอเรา warp ไปแล้วเราเห็นตรงนี้ปุ๊บ เราจะเห็นเป็นเขี้ยว ให้เรากดคุย แต่ว่า เรารับจุดใดจุดหนึ่งแล้วอะเราไปรับจุดอื่นต่อจะไม่มีเขี้ยวให้เห็นให้คุยนะ เพราะฉะนั้นรับตรงไหนก็ได้ เสร็จแล้วเราจะได้เป็น quest นี้มานั่นก็คือ The Feathering Fang นะ ให้เราไปคุยกับคน นักผจญภัยที่แคมป์นั่นเอง นั่นก็คือตรงนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ หอกนี้เป็นหอก 4 ดาวที่มีความสามารถก็คือ โบนัสกายภาพ แล้วก็เวลาตีจะมีน้ำแข็งตกลงมา แต่ว่าน้ำแข็งอะ่ะ เป็นโบนัสขาวนะ ไม่ใช่ ตกลงมาแล้วตีธาตุน้ำแข็งนะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วเราก็ โอเค เมื่อรับ quest เสร็จแล้วเราก็มาคุยกันที่ไอริสนั่นเอง ถามเรื่องเขี้ยวที่เราเก็บมาได้ จากนั้นอลิสก็จะให้เราไปคุยกับออบาน เอาเขี้ยวไปให้เขาดู พอคุยเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้เราไปตามจุด ที่เราเจอเขี้ยว แต่ว่าจะเป็นจุดที่เรายังไม่ได้เก็บเขี้ยวรับ quest ตอนแรกนะ สมมุติเราเก็บจุดนี้มาใช่ไหม เราเก็บเขี้ยวจุดนี้มาปุ๊บพอเราไปคุยกับนักผจญภัยที่แคมป์เสร็จ มันก็จะให้เราไปหาเขี้ยวจากอีก3จุดที่เหลือตรงเนี้ย เรารับเขี้ยวอันแรกตรงไหนมา พอเราไปคุยกับนักผจญภัยเสร็จ มันก็จะให้เราไปหาเขี้ยวที่เหลือ นะเดี๋ยวเรา warp ไปดูเขี้ยวที่เหลือกันดีกว่า สำหรับใครที่กังวลว่ากลัวจะทำไม่ทันไม่ต้องเครียดไป เพราะว่า quest เนี้ยอยู่ถาวร ให้เปิด map เปิดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียส มา พอถึงปุ๊บเราจะเห็นระยิบระยับกันตรงเขี้ยวเนาะ เก็บเขี้ยวเพิ่มอีกละหนึ่งแล้วต่อไปเราก็จะไปเก็บอีกหนึ่งนะ วาร์ปมาตรงนี้แล้วก็บินลงมาได้เลย อ๋อไม่ใช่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  เฮ้ยแก เขี้ยวอันนี้อยู่ตรงไหนวะ อ๋ออยู่ในนี้นี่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 
もっと早く。
เฮ้ยมันดูเหมือนหัวใจเลยอ่ะไพมอนว่าไว้อย่างนั้นน่ะ พอเก็บเขี้ยวอันที่สองในนี้ปุ๊บ ให้เรากลับ วาร์ปไปอันสุดท้ายก็คือตรงนี้นะ อันสุดท้ายอยู่ใกล้ๆนี่เอง โอ้ยอันสุดท้ายมีอันนี้ด้วย
聞きたまえ、
อย่าตีก่อน
ここにて命じ。痛いよ。よいしょよいしょ。断罪の名において。いけ。
แข่งตายแล้วอู้โอเคสู้เสร็จปุ๊บได้เขี้ยวครบแล้ว มันจะให้เรา หาไอ้นี่เพื่อไปคราฟนะแต่ว่าเรายังไม่พูดถึงขั้นนั้น กลับมาที่ quest ก่อนจะหนาวตายแล้ว มันให้เราหา ที่ Star Silver Ore 50 อันก็คือแร่สำหรับ craft ทวน แต่ว่าเราเพิ่งเก็บได้29 อันนะ เห็นไหมมันบอกว่าฉันต้องการ some star silver มากกว่านี้นะ ก็คือเราจะต้องไปหา star silver มาเพิ่มนั่นก็คือแร่นั่นเอง
A few moments later.
โอเคนะฮะตอนนี้เราเก็บ เขี้ยวครบแล้วแล้วก็เก็บแร่ Star Silver ครบแล้ว50 อัน นะแล้วก็เราจะกลับมาคุยกันที่ NPC ออบานนั่นเอง ต้องบอกไว้ก่อนว่าเก็บแต่เขี้ยวอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีแร่เตรียมไว้50ก้อนด้วยนะไม่งั้นมันจะไม่ให้ส่ง quest NPC จะไล่เราไปหาแร่ จากนั้นให้เราไปเติมเลือด เรียกได้ว่าเติมเลือดปะ เอาเลือดเคลือบเขี้ยว พูดอย่างนี้ดีกว่า เติมเลือดให้เขี้ยวนะ ให้เขี้ยวมันมีเลือด สำหรับจุดเติมเลือดเขี้ยวนั้น ก็จะเป็นตรงที่เราเข้าไปเก็บเขี้ยวนั่นแหละ ที่เป็นสีแดงๆ ที่ตัวเราพอเข้าไปเห็นแล้วอุทานว่ามันเหมือนกับหัวใจเลย นี่นะ เข้ามาข้างใน
風だ。無駄な努力をやめたら。取るに足らないわ。 <laughs> さようなら。断罪の名に。ボンボン爆弾。
หลังจากเรากำจัดกลุ่มฟาตุยที่มันขวางทางเราไปแล้วนะ มันก็จะให้เรามาคุยกันที่เลือดนั่นเอง จ่าเสร็จแล้วเอาเขี้ยวใส่เข้าไปนะ นะ มันจะอุทานมาเฮ้ยเหมือนเขี้ยวมีปฏิกิริยานะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมจะมีฟาตุยออกมาขวางทางเรา เนี่ยเติมเลือดก่อน หนิงกวงเลือดน้อยมากเลย ใส่ของผิดนะ ใส่หนิงกวงมาหาแร่อะ
その命いただいたわ。取るに足らないわ。
โอเค หลังจากเราเคลียร์ทั้ง3รอบไปแล้วนะ มันจะให้เรากลับมาคุยกับเลือดกับหัวใจอีกรอบนึง เป็นว่าเสร็จสิ้นนะ เราได้เขี้ยวที่มีปฏิกิริยากับหัวใจอันนี้แล้ว เราก็จะกลับไปคุยกับ นักผจญภัยที่อยู่ที่แคมป์กันเลย กลับมาคุยกันที่ออบานเหมือนเดิมจ้า เนี่ยขยันถามจังเลยอันนี้อะไร เห็นไหมพอเสร็จแล้วเราก็มันก็จะให้เราเตรียมวัตถุดิบที่เราไปทำ quest มานะ ให้ใส่เข้าไปเพื่อสร้างเป็นหอกครับเพื่อจบ quest นั่นเอง จะว่าฟรีก็ไม่ได้ เพราะว่าเราจะต้องมี ชิ้นส่วนที่เป็น Northlander Polearm Prototype นั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดเราไป craft หอก4ดาวก่อนหน้านี้แล้วอะ แล้วถ้าเราไม่ drop จากบอสเลยอะนั่นก็แปลว่าเราจะต้องรอ ให้มัน drop จาก บอสชาย บอสหมาป่า แล้วก็บอสมังกรนั่นเอง ถ้าไม่มี เราแปลว่า เราก็ craft ไม่ได้นะจ๊ะ โอเค กด submit ไป จากนั้นเราก็รอออบานสร้างหอกให้เรา เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยกับ quest Dragon Spear นะจ๊ะ หลังจากเราทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ทั้งหอก 4 ดาว แล้วก็แปลนหอกเพื่อที่มา craft ในการขัดเกลาเพิ่มนั่นเองพร้อมด้วยเพชร 50 เม็ด นะนี่คือหน้าตาของหอกพร้อม status นะ เราจะเห็นได้ว่าเป็น Physical Damage Bonus นั่นก็คือโบนัสขาวนั่นเองสำหรับสายกายภาพ ส่วนหอกนั้น เอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือ เมื่อเราตีหรือชาร์จโจมตี จะมีโอกาส 60% นะที่จะทำ damage เป็น AOE ถึงจะชื่อ skill ว่า Everfrost Icicle แต่ว่าเป็น damage ขาวนะจ๊ะ มอนไม่ติดน้ำแข็งเวลาโดน skill หอกนะ จะบอกไว้ก่อน เสร็จแล้วเรามาดูเดือนที่แปลน กดใช้ไปเลย
はるかかな。
หลังจากเรากดใช้แปลนไปแล้วเราก็จะมาสร้าง ยังไม่สร้างสิ เราก็จะมาดูหอกกันว่าใช้อะไรบ้าง สามารถไปหาคนค้าอาวุธได้ทุกเมืองนะจ๊ะ อันนี้ก็คือหอก Dragon Spine Spear ที่เพิ่มเข้ามาให้เราครับ ก็เหมือนกับ prototype นั่นเองสำหรับ prototype นั้นก็จะใช้เป็น แร่ฟ้าแล้วก็แร่ iron chunk ธรรมดาพร้อมกับ Northlander Polearm ส่วน Dragon Spine Spear นั้นก็จะใช้แร่ที่มีเฉพาะในเขต Dragon Spine เท่านั้นนั่นก็คือ Star Silver แล้วก็ เขี้ยวที่เคลือบไปด้วยเลือดแล้วเรียบร้อยเขี้ยวที่ทำปฏิกิริยากับเลือดแล้วเรียบร้อยนั่นเองสามารถเก็บได้ทุกวันวันละ4เขี้ยว ตามจุดที่ได้บอกไปข้างต้น นั่นก็คือจุด นี้นะนี่คือจุดแรก จุดที่2จุดที่3แล้วก็จุดที่4ตรงนี้วาร์ปมาเจอเลย สำหรับจุดนี้ก็จะอยู่ตรงหัวใจทางเข้านั่นเอง เอาละฮะจบไปแล้วสำหรับการรับ quest เขี้ยวฟรีนะเดี๋ยว ขอตัวไปฟาร์มก่อนโอเค ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะบ๊ายบาย
まだまだだな。